สวัสดีท่านผู้ชมใครที่ตื่นมาเช้านี้นะครับแล้วท่านตามไม่ทัน กับมหากาพย์เรื่องนี้เนี่ย ผมจะสรุปให้นะครับเข้าสู่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกแปด มาเด็กรัฐ กรณีหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุแต่ย้ำก่อนว่าท่านยังไม่ได้มีความผิดอะไรนะ ยังไม่ได้มีการ ร้องทุกข์กล่าวโทษอะไรก็ว่ากันไปยังบริสุทธิ์ยังไม่เกี่ยวข้องอะไรนะครับแต่ว่า นี่เป็นการตรวจสอบจากสื่อมวลชนหลายแขนงเริ่มต้นก็โดย ข่าวสามมิตินั่นแหละครับช่องสามเนี่ย เขาไปตรวจพบว่า เหมือนชื่อกับนามสกุลของ หลวงพ่อเนี่ยนะครับ ใช้ชื่อว่าอลงกตพลมุก นะครับ ปรากฏว่า ชื่อเนี้ย เมื่อตรวจสอบแล้วไปซ้ำกับข้าราชการกรมชลประทานรายหนึ่ง ซึ่งชื่อว่าอลงกตพลมุกเช่นเดียวกัน นะครับ ปรากฏข้าราชการคนนี้เสียชีวิตไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับ พอปรากฏข้อมูลชุดนี้เนี่ย มันก็เกิดคำถามว่าเอ๊ะ สองนะ หนึ่งชื่อนามสกุลตรงกันแล้วสองเอ๊ะ เลขบัตรประจำตัวประชาชนเลขประจำตัวประชาชนล่ะตรงกันไหมนะครับ ปรากฏมีการไปตรวจสอบจากทีมข่าวสามมิติ และพี่น้องสื่อมวลชนเพิ่มเติมอีกหลายแขนงเนี่ยนะครับบอกว่า ยืนยันว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชน ตรงกันครับ ตรงกัน พูดง่ายๆชื่อของหลวงพ่อนามสกุลหลวงพ่อ ตรงกับคุณอลงกตพลมุก และรวมถึง เลขประจำตัวประชาชนด้วย นะครับทีนี้ปรากฏท่านผู้ชมดูข้อมูลชุดนี้ปรากฏว่าไทม์ไลน์ต่อมานะครับช่วงเย็นเมื่อวานนี้ กรมการปกครองเขาออกเป็น press release ออกมาเป็นกราฟิกบอกขอชี้แจง เขายืนยันว่า เฮ้ย ตัวชื่อนามสกุลและเลขบัตรประจำตัวประชาชนของหลวงพ่ออลงกตเนี่ย เป็นคนละเลขคนละชื่อกัน เขาบอกว่า หลวงพ่อเนี่ยชื่ออลงกต ภูลมุก ไม่ใช่พลมุกอ่า แล้วเลขประจำตัวประชาชนก็ไม่ตรงกันกับคุณอลงกต พลมุกด้วยพูดง่ายๆ กรมการปกครองพยายามจะชี้แจงว่าหลวงพ่อเนี่ยชื่ออลงกต ภูลมุกมีสระอู ไม่ใช่พลมุกเหมือนข้าราชการกรมชลประทาน นะครับ สังคมก็เทไปทางนั้นอีกรอบหนึ่งแต่ปรากฏว่าท่านผู้ชมครับหลังจากนั้นเนี่ยมีการขุดหลักฐานเพิ่มเติมว่ากรมการปกครองเนี่ยผิดพลาด เพราะมีการออกมายืนยันมีการออกมาเปิดหลักฐานหลายชุดด้วยกันหนึ่งในนั้นก็คือพี่มนตรี ทีมข่าวสามมิติออกมายืนยันว่ามีหลักฐาน นะครับเป็นใบสุทธิซึ่งเป็นใบประจำตัวพระครับ ยืนยันว่ามีการใช้ชื่อ อลงกตพลมุกจริงๆแล้วเลขประจำตัวประชาชนก็ตรงกับนายอลงกตพลมุกที่เป็นข้าราชการกรมชลด้วย ที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับขณะเดียวกันก็เริ่มมีการขุดหลักฐานออกมาเช่นข้อมูลชุดนี้ ย้อนกลับไปเห็นไหมครับการยื่นขอ อ่ะการประกาศทำเนียบเกียรติยศนะครับมูลนิธิสภาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยก็มีการระบุชื่อคุณอลงกต โทษฮะ มีการระบุชื่อดรพระอุดมประชาธรหรืออลงกตพลมุกเช่นเดียวกันก็คือชื่อหลวงพ่อ หรือนี่ครับเป็นเอกสารที่มีการเปิดเผยมาว่า ในการสัมภาษณ์สื่อมวลชนเนี่ย หลวงพ่อท่านก็เคยใช้เนี่ยครับพระครูอาทรประชานาถนะครับชื่อเดิมอลงกตพลมุกเช่นเดียวกันเกิดเมื่อปีสองสี่เก้าหก นะครับหรือนี่ครับเอกสารหลักฐานในการยื่นขอ ยื่นประกอบการ พยาบาลศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เห็นไหมครับโดยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็มีการใช้ชื่อ อลงกตพลมุกเช่นเดียวกันนะ พูดง่ายๆหลักฐานต่างๆที่ผุดออกมาเนี่ย ยืนยันว่าหลวงพ่อเคยใช้อลงกตพลมุกจริงๆซึ่งมันไม่สอดคล้องกับกรมการปกครอง เห็นไหมฮะหรือลองดูเอกสารอีกฉบับหนึ่งก็ได้ครับ บัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเห็นไหมครับ ใช้ชื่อ นายอลงกต พลมุกเช่นเดียวกัน เห็นไหมครับ แล้วจากนั้นเนี่ยพี่น้องสื่อมวลชนมีการเปิดเผยข้อมูลนะครับพี่มนตรีอุดมพงศ์ทีมข่าวสามมิติช่องแปดพี่พุทธเนี่ยออกมาเปิดเผยเลยว่าเฮ้ย ไอ้ข้อมูลที่เกิดขึ้นโดยกรมการปกครองเนี่ยที่บอกว่าไม่ตรงกันเนี่ย พูดง่ายๆว่ามันเกิดขึ้นเมื่อตอนปีห้าสอง ที่หลวงพ่อท่านไปเปลี่ยนนามสกุล จากเดิมที่ใช้ในใบสุทธิคืออลงกตพล พลมุกเนี่ยกลายเป็นอลงกต พูนมุก แล้วเลขประจำตัวประชาชนก็เปลี่ยนไปด้วยตอนปีห้าสองไปยื่นเปลี่ยน นะครับ ดังนั้นก่อนหน้านี้ใช้ชื่อเดิมมาตลอดเลยตรงกันกับข้าราชการกรมชลมาตลอดหลายสิบปีเลยครับ แล้วที่พีคไปกว่านั้นท่านผู้ชมฮะ มีพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยเขาลอง เอาเลขบัตรประจำตัวประชาชนของ คุณ อลงกต พลมุกคนที่เป็นข้าราชการกระทรวง ทรัพย์กรมชลเนี่ย เขาลองโอนพร้อมเพย์เข้าไปปรากฏว่า ปลายทางมันเป็นบัญชีของ กองทุนกองทุนหนึ่งซึ่งใกล้ชิดกับวัด ด้วยโอ้โหณวันนี้เนี่ย ยังไม่มีการทราบแรงจูงใจว่า เกิดขึ้นเพราะอะไรรอการแถลงข่าวนี่คือบทสรุปทั้งหมดที่เกิดขึ้นน่าตกใจมากครับตามต่อไปครับ